พักอยู่ที่โรงแรม แสนสุขก็อยู่ตรงที่หน้าวัดแสนสุขเหมือนกัน โอ้โหสวยมากแต่แดดร้อนมากเลย นี่รถนหวัง จอด
ไม่ลงจานพรุ่งนี้เฮ้ยคืนนี้
ขึ้นไปเลย <laughs> ขึ้นมา นี่ แอนเตียงคู่เตียงเดียว
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันอ้าวรอดตายด้วยกันนะ นี่ห้องเราครับเอาต้องถอดรองเท้าใช่ไหม
ไม่รู้สิพี่
ถอดไว้ก่อนดีกว่าปลอดภัย
ข้างในก็มี ได้มาถึงถิ่น เมืองพงสาลี
คิดถึงตอนอยู่ด้วย และตอนกลางคืนแล้วก็จะได้ดูชัดๆพระอาจารย์ เอาเป็นโอ้ เจ๋งอ่ะมีที่นั่งกินนั่งเล่นได้ด้วย เฮ้ย
โอ้ หนุ่มสาวแบมเลย
จริงเหรอแล้วเป็นไงอากาศดีไหมครับผม <laughs> ดีมาก
ดีครับดีมาก
อันนี้เขามากินอะไรกันเนาะ ไป อันนี้รถน้าสมหวังเอ๊ะน้าหวังนี่เขาขับรถอะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นรถพ่อรถป้า
อ๋อ
อันนั้น
พี่อาจอันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
มาจาก12 ปันนาครับ
โอ้โหมันเป็นสีสวยนะ
หมูน้ำค้าง
จริงๆนี่มากี่ชิ้นสี่
สี่ครับผม
เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเมืองลาวมีป่ะนี่อย่างนี้
โอ้ไม่มี
ไม่มีเนาะ
no no me
โนมีนี่เขาเอาโนมิสมาแล้ว
no me
อาสวัสดีพี่ประกอบโอ้ไม่ใช่ อ้าว เปลี่ยนที่นั่งซะละ ดีตอนเช้าที่ หลวงพระบางครับวันนี้ผมพักอยู่ที่วิลล่าแสนสุขห้องสุดท้ายนะ วันนี้เรา จะ มาดูพี่น้องเขาใส่บาตรกัน เนี่ย นี่วันจันทร์ <laughs> สวัสดีครับ โอ้เจอพี่จุ๋มด้วยใส่บาตรกัน ตื่นแต่เช้ากันเลย วันนี้ เฮียเอกวิทย์กับพี่จุ๋ม น้องเนเน่ยังไม่ตื่นแน่เลย วันนี้เขาห้าม เข้าไปอยู่ใกล้พระนะ วัดแสนสุข วราราม นี่ จริงๆนี่พี่จุ๋มเป็นคนคิดด้วยซ้ำ <laughs> ก็มาใส่บาตรกันนะพี่น้อง